ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์ วันที่ 19 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง การถวายเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียว และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 12 แต่เมื่อพระคริสต์เสด็จมาในฐานะมหาปุโรหิตแห่งบรรดาสิ่งประเสริฐ ซึ่งมาถึงแล้ว พระองค์ก็เสด็จเข้าไปสู่พลับพลาที่ใหญ่และสมบูรณ์ยิ่งกว่าแต่ก่อน ที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ คือไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างของโลกนี้ คือเสด็จเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ครั้งเดียวเป็นพอ และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป จึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ ฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 12 พี่น้องคะ ในพันธสัญญาเดิม พระคัมภีร์กล่าวถึงพลับพลาครั้งแรกว่า ซึ่งเป็นเครื่องหมายของยุคปัจจุบัน การนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายตามแบบนี้ ไม่สามารถชำระมโนธรรมของผู้ถวายนั้น ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 9 ปุโรหิตของพันธสัญญานำของถวายและเครื่องบูชาต่างๆ แก่พระเจ้า เช่นอาหารและเครื่องดื่ม และพิธีชำระล้างต่างๆ เท่านั้นเป็นเพียงกฎเกณฑ์ต่างๆ ทางกาย แต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมา เครื่องบูชาของพระองค์คือพระโลหิตของพระองค์เอง พระองค์ถวายตัวเองในขณะที่ปุโรหิตในพันธสัญญาเดิมต้องถวายเครื่องบูชาปีแล้วปีเล่า เพื่อการไถ่บาปประจำปี พระเยซูทรงทำเพียงครั้งเดียว และสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์สำหรับมนุษยชาติ เจตจำนงก่อนหน้านี้การถวายเลือดของสัตว์ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้า และไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ต้องการ ดังนั้นพระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 7 ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์มาแล้ว เพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์ ตามที่มีเรื่องของข้าพระองค์เขียนไว้ในหนังสือม้วน พระคัมภีร์กล่าวว่าปุโรหิตในพันธสัญญาเดิมได้เปิดเผยถึงหัวข้อและใจความสำคัญในฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 11 ถึง 12 ว่านำเครื่องบูชาอย่างเดียวกันมาถวายเสมอ เครื่องบูชาเหล่านั้นไม่มีวันลบล้างบาปได้เลย แต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาปเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปแล้ว พระองค์ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้า จึงไม่น่าแปลกใจที่อัครทูตเปาโลกำลังทำภารกิจต่อชาวยิวที่ยังไม่ได้รับความรอดในเมืองอันทิโอกได้เปิดเผยความจริงที่ไม่ธรรมดา อาจารย์เปาโลพูดว่าโดยพระองค์จึงมีการประกาศการยกโทษบาปแก่ท่านทั้งหลายและโดยพระองค์นี้เองทุกคนที่เชื่อจะพ้นโทษบาปได้ทุกอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้โดยธรรมบัญญัติของโมเสส อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 13 ข้อที่ 38 ถึง 39 สาธุการแด่พระเจ้านะคะ ฉะนั้นจงบอกสิ่งนี้ทุกที่และกับทุกคนว่า พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้การทรงไถ่นิรันดร์ของมนุษย์สำเร็จแล้วครั้งเดียวเป็นพอ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระสิริและความชอบธรรม เพราะว่าพระองค์ทรงแบกรับบาปของเรา และชำระล้างด้วยพระโลหิตของพระองค์ครั้งเดียวเป็นพอ พระองค์ทรงจ่ายราคาสูงสุดเพื่อความบาป ซึ่งมนุษย์ได้ทำให้เกิดขึ้นโดยปราศจากวิธีแก้ไข บัดนี้เราได้รับการชำระล้าง ชำระให้บริสุทธิ์ และถูกทำให้ชอบธรรมแล้ว นั่นคือเป็นอิสระจากความบาป ความตาย และการถูกทำลาย ฮาเลลูยา พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราทุกคนที่รู้ความจริงในพระคริสต์ว่า บัดนี้เรามีชีวิตใหม่และมีชีวิตที่ถูกยกออกจากความบาปด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าเพียงครั้งเดียวเป็นพอ และพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทุกคนที่จะบอกสิ่งนี้ทุกที่และกับทุกคนว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงทำให้การทรงไถ่นิรันดร์ของมนุษย์สำเร็จแล้วนะคะ ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำให้คุณมีใจกล้าหาญในการเป่าประกาศว่าองค์พระผู้เป็นเจ้ามาใกล้ในชีวิตของคุณเสมอและคุณสามารถมีชีวิตนิรันดร์โดยการตายครั้งเดียวของพระเยซูคริสต์เจ้าได้แล้วนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องพระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์